ชาวราศีกุม สิ่งสัญญาณบอกเหตุสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน เป็นยังไงบ้างดีหรือเสียเป็นยังไงติดตามกันนะครับสวัสดีครับก่อนอื่นที่ท่านจะติดตามอาจารย์นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจให้อาจารย์ด้วยหรือบางท่านที่สนใจอยากจะสอบถามพูดคุยเป็นการส่วนตัวมีข้อมูลอยู่ด้านล่างนี้นะครับสามารถสอบถามได้หรืออีกหนึ่งช่องทางสามารถติดตามอาจารย์ได้ทางไลฟ์สดเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปเบื้องต้นอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือในวันธรรมดาถ้าอาจารย์มีเวลาอาจารย์จะพยายามขึ้นไลฟ์ให้ทุกวันนะครับวันนี้เรามาคุยกันนะครับเนื่องจากชาวราศีกุมสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนา เกิดเหตุดีหรือเสียเป็นยังไงมาฟังกันเลยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาเวลา หนึ่งสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ซึ่งผ่านแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิยอ สองหนึ่งจุดสองห้า ชาวราศีกุมมีเหตุที่จะได้รับข่าวในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือการสูญเสียของลูกน้องบริวาร หรือเป็นเครือญาติของลูกน้องบริวารนะครับหรือจะเป็นการเจรจาแก้ปัญหาให้กับลูกน้องบริวารจากงานที่ลูกน้องบริวารทำให้เสียหายได้นะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาองค์ประกอบของคุณด้วยแต่โดยรวมแล้วส่วนใหญ่จะมีข่าวลักษณะนี้นะครับหรือได้ทำสัญญาเกี่ยวกับการทำสัญญางานในแดนไกล งานที่เป็นงานแก้ปัญหางานซ่อมนะครับงานทำของเสียให้เป็นของดีนะครับจะทำให้คุณมีความสำเร็จได้ในช่วงสองวันนี้นะครับแล้วทำให้คุณมีเงินมาเนื่องจากว่างานที่ตรงที่คุณเป็นงานเสียนั้นอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนะครับประกอบกับดาวพุธที่เป็นดาวเจรจาอยู่ในตำแหน่งเกษตรบดีซึ่งส่งผลดีในเรื่องการเงินฉะนั้นเนี่ยแต่เนื่องจากว่าดาวพุธเป็นการเดินแบบเสิร์ชความเร็วจะทำให้คุณขาดสติยั้งคิดฉะนั้นน่ะขอให้มีสติในเรื่องการเจรจาในงานแดนไกลหรือเก็บอารมณ์ในการแก้ปัญหาซึ่งคุณอาจจะถูกยั่วยุ อาจจะถูกต่อรองอาจจะถูกทำให้เกิดหงุดหงิดก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดนะครับแต่คุณจะสามารถทำได้มันสำเร็จนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของงานของเสียให้เป็นของดีถ้าคุณทำสำเร็จคุณได้เงินมาจากการเจรจาอย่างที่อาจารย์บอกนะครับมีเหตุที่จะต้องทำหน้าที่เจรจาแนะนำเรื่องการปรับเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งของลูก หรือลูกน้องบริวารด้วยนะครับการเจรจางานที่เคยทำไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับหรือแล้วเลิกไปไม่ได้ทำต่อนะครับมีกลับเข้ามา ให้มีจะต้องมีการพูดคุยจะต้องมีการรับผิดชอบเพิ่มเข้ามาจากงานเดิมที่คุณทิ้งไปแล้วกลับมาอีกก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะทำให้คุณสำเร็จได้นะครับในเรื่องงานเก่าๆความรักยังเอาแต่ใจเหมือนเด็กนะครับคือเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้หงุดหงิดได้สำหรับคู่ครองคุณก็คิดการพาไปเที่ยวก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับ สีเสริมบารมีของชาวราศีกุมวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนถึง ยี่สิบเจ็ด สีขาวสีดำ สีผสมหลากสีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาเวลา สองหนึ่งสองห้า น.ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ศูนย์ห้าจุดสามสี่ น.นะครับชาวราศีกุมภ์จะมีเหตุไม่คาดคิดหรือเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจในแดนไกลเข้ามาให้ได้รับทราบนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปสรรคเรื่องเงินเรื่องแผนงานหรือเรื่องการเดินทาง แผนงานที่คิดไว้ จะเกิดเป็นรูปธรรมนะครับมีชาวต่างชาติให้ความสนใจมีคนต่างแดนสนใจอยากจะร่วมลงทุนด้วยก็เป็นไปได้สำหรับในช่วงสองวันนี้นะครับเป็นการเริ่มต้นธุรกิจที่คุณเป็นคนคิดวางแผนนะครับแล้วแต่จะต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันถึงจะสำเร็จเหมือนเราตบมือสองข้างนะครับถ้าตบมือข้างเดียว คุณไม่ไม่รับคุณก็ผ่านไปโอกาสแต่ถ้าเกิดอีกอีกฝ่ายหนึ่ง ยื่นข้อเสนอมาแล้วคุณเห็นด้วยคุณเห็นชอบเราร่วมมือกันทำสำเร็จแน่นอนครับโดยเฉพาะส่วนที่มีส่วนผลักดันคือลูกหรือลูกน้องบริวารนะครับมีส่วนผลักดันในเรื่องของการวางแผนตรงนี้เหมือนกับคุณทำงานคุณต้องถามลูกหรือถามลูกน้องบริวารก่อนถ้าโอเค คุณโอเคด้วยสำเร็จครับประมาณนี้นะครับมีแผนการวางแผนการเดินทางไกลนะครับอาจจะมีหรือไม่มีอยู่ที่ดวงชะตาพื้นฐานนะครับร่วมกับลูกน้องหรือบริวารในการไปทำงานเจรจางานในแดนไกลแบบไม่คาดคิดแบบกระทันหันเอ้าพรุ่งนี้เดินทางเก็บกระเป๋าเลยลูกน้องบริวารไม่ทันตั้งตัวอย่างนี้เป็นต้นคุณก็ยังไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆมีข่าวมาที่จะต้องไปเซ็นสัญญาอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนความรักก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงการอยู่ห่างกันในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าภาระหน้าที่ในเรื่องงานทำให้คุณอยู่ห่างกันก็รักษาน้ำใจกันนะครับ อยู่ห่างกันไว้ก่อนก็ไม่ได้เสียหายแค่สองวันเองนะครับครับสีเสริมบารมีสีเขียวสีม่วงและสีขาวครับ ตั้งแต่วันที่สามสิบมิยอศูนย์ห้าสามสี่ถึงวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคม หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งสี่ นนะครับชาวราศีกุมภ์มีเหตุที่จะต้องเอาใจใส่ดูแลเรื่องงานจากแดนไกลหรือการเดินทางไกลนะครับเห็นไหมครับในช่วง สองสาม วันเนี่ยคุณจะมีเหตุเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานในแดนไกลตลอดเลยนะครับหรือจะเป็นการซ่อมแซมยานพาหนะที่เสียหาย หรือเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำงานที่เกี่ยวกับการทำงานนะที่เสียหายซึ่งคุณไม่สามารถปฏิเสธได้อาจจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นักถูกบังคับเหมือนไฟบังคับเพราะเราไม่ได้คาดคิดว่าจะทำแต่ขอให้คุณทำนะครับนั่นคือสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณในอนาคตเพราะว่าที่อาจารย์บอกอย่างนี้เนี่ยมันมีดาวที่ ถึงองศากัน ในตำแหน่งดาวที่เป็นงานราชาโชคในตำแหน่งการเจรจาที่เป็นดาวเกษตรบดีเมื่อดาวถึงองศากันแล้วเนี่ย คุณปฏิเสธไม่ได้ที่จะมีการช่วยเหลือนะครับถ้าคุณช่วยเหลือคุณจะสำเร็จนะครับในเรื่องของความเจริญของคุณนะครับในส่วนของแผนงานอาจารย์ต่อเลยนะครับ คุณจะไม่มีการวางแผนคุณจะเกิดเหตุกระทันหันเหตุไม่ตั้งใจเหตุไม่คาดคิดมาตลอดในช่วงนี้ช่วงสองวันนี้นะครับแต่ขอให้ทำนะครับจะนำความมั่นคงมาให้คุณแน่นอนส่วนคู่ครองคนใกล้ชิดหรือหุ้นส่วนนะครับและครอบครัวคุณมีส่วนสำคัญมากในการร่วมมือที่จะร่วมทำงานในส่วนตรงนี้ทำให้เกิดความมั่นคง อย่างอาจารย์บอกนะครับช่วงนี้หุ้นส่วนคู่ครองคนใกล้ชิดมีส่วนที่จะผลักดันคุณในเรื่องของความสำเร็จ ในอาทิตย์นี้ก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ย ความรักของคุณนะครับก็ต้องมีการอวยพรเรื่องงานโดยเฉพาะคู่ครองหรือหุ้นส่วนถ้าไม่ไปไม่ได้ก็จะต้องมีการอวยพรรวมทั้งครอบครัวคุณด้วยเนื่องจากว่าดาวบุญสถิตอยู่ที่คู่ครองคนใกล้ชิดของคุณเนี่ยทำให้สิ่งต่างๆนะครับ จะเป็นตามปากที่คู่ครองเขาให้อวยพรให้กับคุณนะครับฉะนั้นพูดดีๆอวยพรวันนี้ขอให้อาเฮียขอให้ป้าสำเร็จในเรื่องงานทุกอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ขอให้ พูดแต่สิ่งดีๆแล้วคุณจะได้สิ่งดีๆตามมาแน่นอนครับสีเสริมบารมีสีเทา สีน้ำตาล สีผสมหลากสีก็เหมือนสีที่มีหลายๆสีนะครับอยู่ในเสื้อตัวเดียวกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์บอกนะครับนี่คือการเจาะลึกในรายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับ บางท่านเกิดเหตุเพราะว่าดวงส่งคุณก็ยิ่งเกิดเหตุเกิดผลดีบางท่านเกิดเหตุไม่ดีเพราะดวงพื้นฐานเป็นดาวคู่ศัตรูก็อาจจะส่งผลเสียตามที่อาจารย์บอกนะครับมีดีมีเสียคะเข้ากันไปถ้าชอบนะครับในสิ่งที่อาจารย์ทำเจาะลึกอาจารย์จะทำ ในส่วนตรงนี้เนี่ยอัดคลิปลงมาเพื่อให้ทุกคนได้เป็นแนวทางในการ เดินทางเป็นรายสัปดาห์นะครับ ถ้าชอบกดติดจะกดติดตามกดหัวใจนะครับเราฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณนะครับขอให้ชาวราศีกุมภ์โชคดีครับ